สวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะ ตอนนี้เราในช่อง Eye Fight ตอนนี้อยู่กับผม ไอ้ข่อยไปถึงบักข่อยคนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมอัปเกรดกลายเป็นมือ อาร์ พี จี นะครับแบบนี้ เสียงอะไรวะ คนที่เสียงปะตัวอะไรอะคำรามอะ ใครคำรามโหล เอ๊ะเราฉันวิ่งวิ่ง อะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ อุ้ยกุศนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันไม่มีเน็ตซะหน่อยไม่ได้เปิดเน็ตซะหน่อย ไหน เก่งเหรอครับที่ไหนเอาทำไมเก่ง ว้า ตัวอะไร แกใช่ไหม ยิง อาร์ พี จี ใส่ฉันตะกี้ ฉันรู้ว่าเป็นแก แกตายแน่ตอนเดียว ไม่ไม่ไม่ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยวนะครับ อึ๊บ เอื้อ จับแม่งเลยเอ้ยอย่าจับฉัน อย่าจับฉัน จับฉันไปทำอะไร จับแกไปทำอาหาร ที่ฉันจะทำก็คือ พ่นไฟให้แกปิ้วเอืออ้า นั่น เออ <laughs> เสร็จกี้แกทำอะไรฉัน ฉันโกรธแล้วนะเว้ยฉันเป็นร่าง ร่างนิวเคลียร์ ดูซิว่าแกจะทำอะไรต่อ อย่าโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเป็นไททันร่างนิวเคลียร์เลยนั่นเนี่ยเนี่ยเทียบเที่ยวร่างปลอมกับที่เป็นร่างมนุษย์ ดูซิว่าแก แกสามารถพ่นไฟฉันได้ทีเดียวเนี่ยนะ โกงเกินอ่ะ นี่ไงกัดกัดกัดโอ๊ยทำอะไร นี่พ่นไฟ โอ้ยปิวปิว เว้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บดูท่ายากนะครับทุกคนดูดิ ดูเจ็บ ไปแน่อ่าแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะโอ้ยเจ็บเจ็บ อย่า